안녕하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เราจะมาเล่น map นี้นะ เดี๋ยวเราทำการทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะ ถ้าใครอยากจะเล่นก็เล่นได้เด้อ แบบนี้บรรจุประมาณ10คนนะ12คนนะ ถ้าใครอยากจะเล่นกับเพื่อนก็สร้างเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนได้นะฮะ นั้นเราเข้าไปกันเลย เราต้องมาอัดใหม่ไม่ใช่อะไรนะ คือลืมปิด <coughs> แป๊บหนึ่งนะ บัก แล้วต้องเข้ามาใหม่คือมันบัก เนี่ยมันบักสัตว์เลี้ยงอ่ะ ซื้อมาแล้วนะสัตว์เลี้ยงอ่ะ หรือว่าขาย อ๋อ ถ้ารีเกินมันจะหายไป ถ้ารีเกินมันจะหายไป ถ้ารีมากกว่า ถ้ารีเนี่ย ถ้าแบบไอ้ตรงนี้มันมากเกินไปหรือเรียกพูดง่ายๆก็คือ มันจะหายไปนะ เราจะไม่ให้มันหายไป ก็หนึ่งคือ ไอ้ตรง เรื่องหนึ่งคือ มันจะหายไป มันจะหายไปอ่ะ คือมันมีข้อเสียกับข้อดีอยู่นะ มีข้อดีกับข้อเสียอยู่นะ
มูลค่า 23 ล้านบาท รวมถึงอพาร์ตเมนต์ก็มีอีกที่หนึ่งที่ฉะเชิงเทรานะคะอำเภอแปลงยาว ราคา 20 ล้าน 43 ล้านเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด แล้วก็เอาเงินมาฟอกขณะเดียวกันค่ะสืบสวนพบว่า
มันมีข้อดีกับข้อเสียอยู่เด้อ
โจโจ้มีนบุรีเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักแหล่งไม่ได้มีที่มาของรายได้ ไม่มีการจ่ายภาษีแน่นอนก็เลยเชื่อนะคะว่าเงินทั้งหมดนี่มาจากการค้ายาทั้งหมดนะคะลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เนี่ยห้ามกดตรงเนี้ยเด็ดขาด ห้ามกด ห้ามกดสีห้ามกดไอ้นี่เด็ดขาด มันจะหายไปทั้งหมด ถ้ากดสีแดงอ่ะ กดสีเขียวคืออุปกรณ์ที่ดี เนี่ยอุปกรณ์ที่ดี คือ เราเลือกตัวละครที่เราใส่แบบไม่ต้องกดอย่างนี้ อันนี้ห้ามกด นี่คือเคลียร์สัตว์เลี้ยงทั้งหมด ห้ามกดนะฮะ
ตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะว่าจับกุมตัวไปตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่า
<coughs>
เพิ่งมา2 อาทิตย์ บ้าน ไม่แน่ใจว่าวิธีการทำงานของท่านยังไงนะคะ
อาจจะเพิ่งให้การรับสารภาพแล้วค่อยมาบอกว่ามีบ้านอยู่ตรงนี้ตำรวจก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวลองมาตรวจสอบดูซิว่าในบ้านมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ท่านก็แถลงบอกนี่เป็นการขยายผลครั้งสำคัญแล้วนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะขยายผลเพิ่มไปอีก เพื่อที่จะยึดแล้วก็อายัดทรัพย์ของขบวนการนี้ต่อไปนะคะ ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะ สามารถ
ง่ายๆ คืออย่าไปกดลบ
ราย
อันนี้ก็เล่นง่ายมากอะ
นะคะว่า
เล่นแบบไม่เบื่อนะ
แล้ว รวบตัวใครและมีทรัพย์จากใครเพิ่มเติมในขบวนการนี้นะคะคุณผู้ชม
เล่นไม่มีวันเบื่อเลย แบบเนี้ย ขอบอก คนเดียวว่าเล่นไม่มีวันเบื่อค่ะ ไม่ค่อยทีเดียวเลย เราได้กระต่ายมาแล้วอะ เราได้กระต่ายมาแล้วอะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรขออภัยด้วยนะคะ พอดีเราคุยกับน้องทาง Messenger นะ คุยโทรคุยทาง Messenger เด้อ กับน้องอยู่คนหนึ่ง ถ้าได้ยินเสียงขออภัยด้วยนะจ๊ะ เราก็ขายไปเรื่อยๆ เอะ นั่นนี่งง นี่ไงมันขึ้นคำเนี้ย โคตรตลกอ่ะ ตลกดีอ่ะ เวลาเรากดเซลอะไรอย่างเงี้ย ตลกดี ตลกดี
มาแล้วพี่เค กลับไปแล้วมันเนี่ย
อัดคลิปแป๊บหนึ่งเด้อ
อะไรนะ
อัดคลิป
โอเค
เราก็จะ
เสียงแบบห้ามรบกวนอ่ะมันจะได้ไม่ ลืมไป มันในแชทไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เรานี่นะฮะ
พี่ ฮัลโหล
มีอะไร
โทรใน Discord ได้ไหมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันเข้าเสียงทีวีบ้านน้องมันจะเข้าพี่เอานะโทรในดิสอ่ะ ไม่ใช่โทรในแชทอ่ะ เดี๋ยวน้องโทรในดิสแล้วกัน
อ่ะเรามาอัดต่อนะฮะ เมื่อกี้สต็อปคลิปไว้นะฮะ
เห็นนะเพราะเป็นปฏิบัติการในการปิดล้อมอีกแล้วนะฮะคือสามเณรเล่าให้เราฟังแบบนี้คือเมื่อคืนนี้ประมาณสัก สองทุ่มยี่สิบ นะฮะเห็นรถกระบะที่ผู้ก่อเหตุขับเข้ามาภายในวัดมาจอดอยู่บริเวณลานจอดรถนานกว่า10 นาทีนะครับแล้วก็เห็นเลยมีตำรวจเนี่ยนำกำลังมาดักซุ่มใกล้กับรถกระบะของผู้ก่อเหตุแล้วเพื่อการช่วยเหลือตัวประกันเนี่ยนะฮะ เนนเนี่ยก็ส่องไฟฉายไปที่รถของคนก่อเหตุคนก่อเหตุตะโกนถามมาว่า ใช่ตำรวจหรือเปล่า เนนบอกไม่ใช่ครับเนนครับ จากนั้นคนก่อเหตุนะอุ้มหนูน้อยวัย1 เดือนหรือว่าลูกของเขาเนี่ยมาวางไว้ที่ลานจอดรถเลยคุณ จากนั้นคนก่อเหตุเนี่ยก็บอกให้เนนเนี่ยมาอุ้มเด็กไปเอาเด็กไปให้ตำรวจคุณมันเป็นปฏิบัติการแบบโอ้โหตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะว่าผู้ชายคนนี้มีปืน
ใช่ค่ะ
เนนเนี่ยก็ไปอุ้มหนูน้อยมา
ตอนนั้นเนนก็ใจระทึกนะทีนี้พอเด็กออกมาได้แล้ว
ครับ
เก็บ
เมียเขา
ไปให้หมด
ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือเหมือนกันนะแต่ทีนี้คนก่อเหตุเขามีอาวุธปืนด้วยนะแล้วก็บังคับผู้หญิงขึ้นรถขับออกจากวัดไปอย่างรวดเร็วเลยเนนยังตกใจกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อยู่เลยแต่เนนก็ดีใจนะสามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้หนึ่งคนนะฮะ
เราก็ขาย กดขายเสร็จปุ๊บ นี่ มาซื้อนี้
เนี่ยแหละฮะ ช่วยหนูน้อยมาได้นะหนูน้อยที่ตกเป็นตัวประกันนะก็ส่งตัวหนูน้อยไปที่โรงพยาบาลให้หมอตรวจร่างกายเพราะว่ายังแข็งแรงดีนะครับ
<coughs> มาซื้อนี่ต่อ
แล้วก็ที่เล่าไปว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้คือนายวีรพงศ์บุญทวีหรือว่านายเล็กอายุ32
ขออภัยกับอาการไอนะฮะ
ปีก่อเหตุตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะฮะ 9 โมงเช้า
แล้วก็มานี่ต่อไปเรื่อยๆซื้อ
ในบ้านพักใน
เล่น เล่น
อำเภอเมือง
เล่นแล้วก็ขาย ขายอย่างเงี้ย
ขับหนีไปนะฮะคือตำรวจเนี่ยหลายจังหวัดหลายพื้นที่แถวนั้นนะเขาก็ต้องประสานกันในการเนี่ยทำงานว่า
จนกว่าจะได้เนี่ย
แล้วรถคันนี้จะหนีไปขอนแก่นหรือเปล่าแต่สุดท้ายเมื่อคืนนี้ขับรถย้อนกลับมาที่มุกดาหารแล้วก็ตัดสินใจปล่อยตัวประกันลูกน้อยเด็กน้อยที่วัดดังกล่าวนะฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังตามประกบรถกระบะของนายวีรพงษ์ได้อีกแล้วนะ
เราก็ขาย เล่นราคาไปเรื่อยๆ ขายไปขาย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 
แต่ทีนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้าประชิดได้ในคันนี้ครับคุณ
ขายไปเรื่อยๆขายเล่นจนกว่ามันจะเปิดอีกโซนหนึ่งข้างหน้านี้ได้
แล้วก็ต้องดูนะ เขาก็คงแบบว่าอยากขอความช่วย
เนี่ย ถ้าเราใครเริ่มต้นก็เปิด ขาย ก็อันนี้ กดตรงนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาโซนนี้ ถ้าโซนนี้เรากด
โทษออกมาจากเรือนจำได้
ทำอย่างเงี้ยอยู่ ทำอย่างเงี้ยทุกครั้งนะ
มันอาจจะต้องมีปฏิบัติการ
ทำอย่างเงี้ย
ในการ
จนกว่าจะเปิดโซนข้างหน้าได้มันต้องใช้เพชรเปิด เดี๋ยวไปกดให้ดูเลย เพราะว่ามันต้องใช้เพชรเปิด โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย